แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาลิงไปปล่อยประมาณ ปรากฏว่าณขณะนี้ ไปดูแล้วไม่มีอันอย่างต้นไม้ที่ปลูกก็ไม่มีผลไม้กินเลยก็
ก็เท่าที่ ชาวบ้านมา ให้ผมแจ้งให้ผมรับทราบเพื่อจดบันทึกชื่อไว้ว่าประมาณ200เกือบ200กว่า200กว่า200กว่า ครับ ก็เดือดร้อนก็ทุกอย่างเลย อย่างหม้อแปลง ไฟฟ้าแล้วก็มันช็อตแล้วก็เกิดไฟไหม้ หลังคาสายไฟทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยของคนมันก็เอาไปกิน มันก็ล้วงเข้าไปในบ้านมันก็ คือพูดง่ายว่า วิกฤตแล้วล่ะเรื่องลิงอ่ะต้องวิกฤตแล้วเพราะว่า มันมากจนว่าชาวบ้านรับไม่ได้รับไม่ไหวตอนนี้มันเดือดร้อนมากหลังคา ทุกอย่างนะที่อยู่ในบ้านเนี่ย มันทำลายไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่าบางส่วนหมายถึงว่า มันเดือดร้อนอ่ะ
ด้วยเหตุว่าลิงมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นที่ทราบว่าลิงนี้ขยายพันธุ์เร็วมากนะ
อืม
แล้วก็ ในอดีตนะตอนที่ว่าทาง ส่วนกลางก็ไม่ได้ประกาศเป็นสัตว์คุ้มครองเทศบาลก็สามารถที่จะจับลิง
ค่ะ
ทำมันเองโดย ให้รับความร่วมมือจาก สัตวแพทย์ในเขตจังหวัดสตูลเราทำหมันแล้วก็ไปปล่อย สถานที่ต่างๆที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็เคยทำมา2 ครั้ง
อืม
นะครับพอหลังจากเขาประกาศเป็นสัตว์คุ้มครองสัตว์ป่าแล้วเทศบาลก็ไม่มีอำนาจที่จะมาดำเนินการเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็พยายามประชุมหารือกับจังหวัดตลอดโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสสจ.หรือว่ากรมอุทยานให้
อืม
ช่วยมาร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันอยู่
อืม
วันนี้ด้วยเหตุว่าลิงขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น นะครับและประกอบกับเขาทั้งสองลูกนี้ไม่ว่าจะเป็นเขาโต๊ะพญาวังหรือเขาโต๊ะยกงนะครับตอนนี้ก็ พืชผลไม้ต่างๆในเขานี่มันก็ลดจำนวนน้อยลงมัน
อืม
ไม่เพียงพอให้กับลิงที่มีอยู่จำนวนมากเนี่ยที่จะบริโภคได้นะครับเพราะเรื่องเขาถือว่าลิงยังขาดแคลนอาหารพอสมควร
อืม อืม
นะครับแล้วก็ทีนี้ทางชุมชนชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาก็
อืม
ร่วมมือร่วมไม้กันโดยเทศบาลก็ให้การสนับสนุนในบางเรื่องที่จะช่วยได้นะครับโดยอำนาจหน้าที่ที่เราจะคอยจะ ช่วยเหลือพี่น้องให้พ้นวิกฤตตรงนี้ได้ก็เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ช่วยในเรื่องของ จัดขนผลไม้ที่ชาวบ้านชุมชนเขาไปขอบริจาคมาหรือว่าซื้อมาเนี่ยมาให้กับลิงในเขานี้
อืม
ไป